สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ เขาก็บ่พลาดเด้อครับ เด้อ อยู่นครสวรรค์นะครับ อยู่ในปั๊มครับ ข้าวกล่องครับ แกงราดข้าวครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาสวายเด้อครับ แนวมักครับ ร้านเก่าครับ อยู่นครสวรรค์ครับ จอดพักครับ ให้หมู่ขับเด้อบัดนี้ ขับมาแต่กำแพงเพชรพุ้นครับ จอดปั๊มครับนี่ ก็สิแล่นเส้นสุพรรณบุรีครับ เส้นชัยนาทสุพรรณบุรีครับ มาครับมา แล้วก็ทอดบักเขือครับ ทอดบักเขือแล้วก็เอาน้ำแจ่วกะปิราดเด้อครับ เดี๋ยวผมมักเด้อครับ นะครับ มา สองอย่างครับ 50 บาทครับ เอาบักเต็มใหญ่แล้วครับ กล่องบักใหญ่เลย เอฟเลย ข้าวเช้าครับ ข้าวเช้า ขากลับครับ ขากลับสิเข้ากรุงเทพฯแล้วครับ มาแต่จังหวัดตากพู้นแหล้วครับผม เด้อครับเด้อ คำแรกแหกหมานครับ กินนำรถ นำรถคือเก่าครับ แซ่บคือเก่า หมู่กินกล่องหนึ่งเลยครับ คนละกล่อง มะเขือทอดครับ ทอดแป้ง ปลาสวายแกงใส่หน่อไม้ส้มครับ หมูผัดพริกแกงครับ สองอย่าง แซ่บเสยครับ ตอนแรกว่าจะบ่ทันเวลาครับ เกือบได้นอนอีกคืนหนึ่งครับ ฮอดภูมิหา ลงห้องแล้ว 5 ทุ่มครับ ลงได้พอดีเลย อยู่แม่สอดครับ ล่าสุดฝนตกแฮงครับ ขี่ผ่าฝนขึ้นเขา ทันพอดีครับ ร้านปิด 4 ทุ่มครึ่ง แซ่บกับบ่าวภาสเด้อครับเด้อ ข้าวเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าเด้อครับ ทุกคนเด้อ ร้านประจำครับ มาเสน่ห์ต้องกินนะเพิ่นทุกเทื่อครับ มีบ่ร้านค้า มีบ่ แล้วเราขายไหม ครับ เราขาย เขาซื้อมาเราอยู่
ขายธรรมดา
ร้านนี้มันเป็นปั๊ม สหกรณ์การเกษตรพยุหคีรี เต็มเลยครับผมสองอย่าง 50
ภาคเหนือมาให้เราเรากินไม่ได้เลย
นะครับกินนำกันนะครับเด้อวันนี้ต้นเช้าครับ แบบนู้ สายปวด
ลาบเหนือลาบเหนือ
มะเขือครับมะเขือทอดชุบแป้ง กับปี เจ้าพี่ราดสองถ้วยสองจานอ่ะสองช้อนใหญ่อ่ะ กินน้ำรถนอนน้ำรถคือเก่าครับ ชีวิตคนขับรถครับ ซูเปอร์ ใครสนใจมาใช้ชีวิตแบบนี้ก็ ทักมาเลยครับเด้อ ชีวิตแบบบ่าวภาสเนี่ย ไปต่างวัดสิครับล่องอยู่สิมาเด้อครับเด้อมาอยู่นำกันเด้อ
นั่นที่เราใช้เนี่ยมัน คันเดียวกัน
คนละคัน อันนั้นมันขั้นยาวเลย ไปมัน เปียกฝนครับเมื่อวานเนี่ย ลุยฝนบนมือเลยครับ ได้ถอดใส่เสื้อยืด ดีได้เอาเสื้อไปนำ เสื้องานป๋าไปเลยครับเปียกตากไว้เลย ของแท้ครับ หลายบ่ครับสิเบิดบุเนี่ย คุ้มค่าครับ50 บาท เต็มหมดครับถึงเข่าเท่านั้น
แต่ก่อนต้องแต่งชุดนี้นะ ชุดป่าไม้
มาโรงงานมันเที่ยงผมครับ เที่ยง